ใช่
เพราะว่าที่ที่
อืม
มาดิกา
เมืองนอกเขาก็จะมีตลาดนัดเดือนเอ่อสัปดาห์ละสอง
ใช่
อืม
ครั้ง
ใช่
เราก็จะรอเราก็จะอุ๊ยเมื่อไหร่จะถึงวันอังคารนะเมื่อไหร่จะถึงวันพฤหัสนะเพราะเราก็จะไปเดินตลาดนัดเพราะตลาดนัดเป็นสิ่งที่ทุกคน
อืม อืม
ไปเหมือนชุมนุมกันเจอเพื่อนฝูงซื้อของถูก
ใช่
มีทั้งของคนจีนของยุโรปของเอเชียมีหมดเลย แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือถูกมากแล้วก็ดี
อืม
นะคะได้เพื่อน ได้ของถูกแล้วก็สนุก
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็ก็จะผูกพันกับตลาดนัด แล้วพอมาเจอพี่แนนพี่แนนบอกอ้อยมามาช่วยกันทำ เราก็ จริงๆแล้วเราเราก็มองแล้วเออโอเคนะเพราะว่าพี่แนนก็ทำก็คือรู้จักกันมาตั้งนานตั้งแต่กลับมาจากอิตาลีแกก็
อืม
ชวนทำมาตลอดอะเนาะงานการกุศล งานทุกอย่างก็คือ
ไปกันหลายงาน
ค่ะไปกันหลายงานตั้งแต่น้ำท่วมอะค่ะน้ำท่วมปีหนักๆอ่ะโอ้เราก็ไปลุยกัน
เออใช่ พายเรือพายเรือ
ตั้งแต่จูเลียตยังเป็นเด็กหญิงอะนะอืม
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
อ่า
เดี๋ยวนี้เป็นนางเอกหนังแล้ว
อ่าตั้งแต่ตอนนู้นก็ก็ไปลุยกันหลายงานต่อหลายงานนะคะทีนี้พี่แนนก็ก็มืออาชีพค่ะแล้วก็ตัวเองก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้เคยเคยทำมานะคะแต่ก็เหมือนอาจารย์อ่ะก็อยู่อิตาลีก็ก็ไปอาสานะก็
นานมาก
อืม
เป็นคนที่ชอบอาสาเหมือนกันไปสอนตามโรงเรียนไปสอนวัฒนธรรมไทยโรงเรียนไหนอยากจะได้ก็ก็ก็มาขอเราก็จะไปช่วยสอนให้ว่าวัฒนธรรมเราเป็นยังไงเด็กของเราเนี่ยยูเนี่ยไปสอนเด็กฝรั่งเนี่ยว่ายูยูสบายขนาดไหนยูเรียนเสร็จยูกลับไปบ้านเล่นแต่เด็กไทยนี่นะต้องไปนวดให้ตายายไปอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเด็กกลับบ้านนะไปนวดใหญ่เลยเราก็เลยดังไปทั้งเมือง
อืม อืม
ว่าโอ้โหแบบสอนเด็กเขาได้ดีมาก
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาให้ถนนสยามลอง search เข้าไปดูนะคะเวียสยามที่อิตาลีเราเป็นคนทำความดีเองนะคะอันนั้นนี่ภูมิใจมากเลยไปอยู่อิตาลีแล้วได้สยามเมืองยิ้มขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำการกุศลเรื่องการทำสิ่งที่ช่วยเหลือประชาชนหรือช่วย
อืม อืม
ชาวบ้านหรือตอนนี้ที่ว่าจะมาทำไอ้ตัวเนี้ยที่ที่ทาง
จ้ะ
ผู้การบอกว่า <coughs> ไม่เอากำไรอะไรเนี่ยเพียงแต่แค่ค่าน้ำค่าไฟแค่เนี้ยดีใจมากแล้วก็เราจิตกุศลอยู่แล้วเคยเป็นไลออนนะคะเพชรนครพิงค์ที่เชียงใหม่ก่อนที่จะไปอยู่เมืองนอกฉะนั้นเนี่ยการกุศลนี่ก็อยู่ฝังอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะคะก็ยินดีที่จะมาช่วยยินดีที่จะมาเป็นทองกวาว
ตลาดนัดดารามหา
<laughs> อะไรก็แล้วแต่
พวกเราจะแต่งเป็นทองกวาว
เราชอบมากนะคะการทำแล้วก็การทำให้มันมีความสุขเพราะว่าโควิดก็ ก็ก็ทำให้เราเครียดมากเครียดมาตลอดนะคะตอนนี้สามีก็ติดอยู่ที่อิตาลีก็เพราะไอ้โควิดเนี่ยค่ะแล้วก็
ขึ้นเครื่องไม่ได้
ถ้าเป็นไปได้ผู้สื่อข่าวก็ช่วยเรื่องกงสุลนิดนึงนะคะเพราะว่าการ communication การสื่อสารเนี่ยคือมันมันมันนิดนึงอะบางทีเนาะนะคะอาจารย์คือก็ก็มันจะตรงเนี้ยค่ะก็แกก็ยังติดอยู่และแกก็จะเครียดมากรักเมืองไทยมากอยากกลับมาหาครอบครัวก็กลับไม่ได้เพราะไอ้โควิดเนี่ยค่ะก็เลย
ใช่ ใช่
นะคะทุกคนก็เดือดร้อนเพราะเพราะเพราะตัวนี้มากค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะฝากนักข่าวไว้ด้วย
จ้ะ
ยังไง
<laughs>
ให้รัฐบาลเนี่ยช่วยดูแลเรื่องกงสุลแต่ละประเทศหน่อยนะคะค่ะเรื่องการสื่อสารการอะไรในนิดนึง
จ้ะ
นะคะในขณะที่เราก็ทำความดีให้
จ้ะ
มีถนนสยามขึ้นมานะคะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะขอแค่นี้เองค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปคุณเกรซ